อัสสลามุอะลัยกุมจ้า วันนี้เราก็ไปตลาดผักกันแล้วนะคะ นี่ออกจากบ้านกันตั้งแต่ตี 9 หัวเช้าเลยนะคะ แต่ว่าแลนู้นข้างนอกแดดเปรี้ยงๆ เลยนะ ร้อนมากๆ เลยนะคะ ที่นี่วันนี้ก็ประมาณ 40 กว่าองศาเลยนะคะ แค่ 50 องศาเลยนะ ตลาดผักตรงนั้นนะคะ เห็นว่าเป็นตลาดขายส่งนะ ถึงบ้านนี้นี่แบบว่าบ้านคนจีนนะคะ ชอบกินผักมากๆ เลย ซื้อมาทีนึงนะคะ คือว่าเต็มตู้เย็นเลยนะ กินกันเป็นอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็ค่อยออกไปซื้อใหม่แล้วนะ นี่เราก็ขับรถมาถึงลาดผักแล้วนะคะ ก็ประมาณ 20-30 นาทีจ้าพี่น้องจ้า จากที่บ้านนะ มาถึงลาดผักที่นี้นะคะ
他外面拿一个位置就停。
นี่คือบรรยากาศลาดผักหัวเช้าๆ นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ พอถึงวันเที่ยงประมาณตี 11 12 นะคะ ก็จะเก็บของตรงนี้หมดแล้วนะ นี่เราก็เข้ามาด้านในของตลาดผักกันแล้วนะคะ ที่นี่ใหญ่มากๆ เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ แต่ว่านั่นแหละว่าร้อนมากๆ เลยนะคะ เขามีแค่พัดลมเล็กๆ แบบนี้แค่บางจุดเองนะคะ ร้อนกันเหงื่อแตกซึกๆ ลาดผักที่นี้นะคะ จะเปิดกันตั้งแต่หัวเช้าๆ จนถึงวันชายเลยนะคะพี่น้องจ๋า แต่ถ้ามาตอนเช้าๆ นะ มันก็ดีสักอิดนะคะ ถ้าวันเที่ยงนี่แดดเปรี้ยงๆ ร้อนมากๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะในโรงขายผักที่นี้นะคะ แบบว่าร้อนจริงๆ ร้อนอื้อ ร้อนแบบว่าเหมือนที่โรงเลยจ้าพี่น้องจ๋า ร้อนเหงื่อแตกจริงๆ ส่วนใหญ่แม่ค้าเขาก็จะมาซื้อผักกันที่ลาดนี้กันเยอะมากๆ เลยจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าลาดนี้มันจะเป็นลาดขายผักขายส่ง ผักผลไม้ที่นี้นะคะ เขาก็จะนำเข้ามาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่เลยจ้า เพราะว่าบาห์เรนมันเป็นประเทศที่ว่าติดเลแล้วก็ติดทะเลทรายนะคะ จะมีแค่ว่าที่ว่าชานเมืองนะคะพี่น้องจ๋า ที่ว่าเขาจะมีปลูกผักสีเขียวๆ แบบนี้ยังมีให้เห็นอยู่บ้าง ผักที่นี้นะคะ พอคิดแลราคาบางอย่างมันก็ถูกกว่าบ้านเรานะ แต่ก็มีบางอย่างที่แบบว่าราคาพอๆ กับเมืองไทยบ้านเราเลย ถ้าเป็นผักที่ว่าเขามัดเป็นกำแบบนี้นะคะ พวกผักสีเขียวนะ เขาจะขายกำละประมาณ 100 ฟิน ก็อยู่ที่ประมาณ 10 บาท หรือว่าน้อยกว่านั้น 8-9 บาทประมาณนั้น นี่ก็คืออินทผลัมจ้าพี่น้องจ๋า ที่นี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็กินหรอยมากๆ เลย
Huh? Which one nice?
นี่เราก็เดินกันไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้องจ๋า ต้องเลือกผักนะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งผักสดแล้วก็ผักไม่ค่อยสดนะคะ มันมีหลายร้านมากๆ เลยนะคะ ที่เขาวางขายกันแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนอินเดียจ้าพี่น้องจ๋า ที่มานั่งขายผักกันอยู่แบบนี้นะ คุณแม่ก็เห็นดูตีน้อยมากๆเลยนะคะพามาด้วยถึงก็ร้อนก็ร้อนนะคะ แต่ว่าลูกๆก็พากันมาหมดเลยนะคะ ได้มาช่วยถือผักถืออะไรด้วยนะ ได้พาลูกมาแลตลาดผักที่นี้ด้วย นี่ก็คือที่เป็นลังแบบนี้สีขาวนะคะ ก็จะขายอยู่ที่1 BD ก็อยู่ที่ประมาณ 90 บาทจ้า พี่น้องจ้าลังละ 90 บาทนะ ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ถ้าพูดถึงแล้วนะ ถ้าแหล่แล้วนี่ผักก็ลุยก็เอหมดเลยนี่พี่น้องจ้าเหมือนกับผักเมืองไทยบ้านเราก็ลุยหมดเลยนะคะ นี่ก็คือมะพร้าวนะคะลูกพร้าวบ้านเขาจ้าพี่น้องจ้าเป็นสีแบบนี้นะ พร้าวแบบนี้ก็มีนะคะ ถ้าใครจะซื้อไปทำกับข้าวนะเขาก็ขูดให้จ้าเขาขายลูกละประมาณ300ฟิน20กว่าบาทนะตะไคร้ก็มีนะคะ ต้นไคร้ก็ขายอยู่ประมาณ3เซตอน45 บาทประมาณนั้นนะคะ500ฟินนะคนอินเดียนะคะก็จะเอาตะกร้าแบบนี้มาเวลาซื้อผักนะคะเขาก็จะใส่ในตะกร้าผ่ารอบบ้านมันสะดวกด้วย เดินมาทางฝั่งนี้แล้วจ้าพี่น้องจ้าจะเป็นลาดผลไม้ทางเพเลย และลูกแตงที่นี่หน่วยเย้ยๆสีแดงนะกินแรงแล้วนะพี่น้องจ้า ราคาผลไม้ที่นี้นะคะ พี่น้องจ๋าก็แพงอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าบางอย่างก็ราคาพอๆกับเมืองไทยของบ้านเราเลยจ้า เห็นดูตีน้อยจังแล้วนี่คะคุณแม่ก็ไม่รู้กี่ทำปื้อแล้วนะนี่ก็มายืนตักพัดลมริมระว่างที่ว่าลาดค่ายพักกับค่ายผลไม้นะคะ แต่เขาก็แข็งมากๆเลยนะคะก็เดินไปเดินมาไม่ร้องไม่งอแงอะไรเลย นี่ก็มีคนให้กล้วยนะคะ ให้กับตีน้อยเรามากินนะคะ มาถึงที่นี้ปุ๊บมีแต่คนให้ของกินกับเขานะคะน่ารักมากๆเลยทีนี้ก็มีเลี้ยงนกด้วยจ้าพี่น้องจ้ามีหลายร้านเลยนะคะที่ว่าเขาเลี้ยงนกไว้แถวนี้ ถึงนี้แป๊บเดียวก็มีคนให้ลูกส้มมาแล้วนะคะ ให้ลูกส้มมาหน่วยหนึ่งให้กับตีน้อยนะ และน้องพี่น้องจ๋าปอเดินไปตรงไหนก็มีแต่อินทผลัมทั้งเพเลยนะคะ เยอะมากๆเลยทีนี้นะ มันเป็นประเทศเมืองร้อนนะคะ อินทผลัมจะเยอะมากเลย เรื่องนี้ก็สังเกตเลยนะคะ จะมีคนแก่ๆนะเห็นดูนี่พี่น้องเข้ามาเข็นรถแบบนี้นะคะ รับจ้างเข็นรถเข็นผักนะคะ ให้กับคนที่ว่ามาซื้อผักนะ ก็อยู่ที่ประมาณครั้งละ500ฟินนะคะ45 บาทจ้า ซื้อผักกันเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางฝั่งโน้นแล้วนะคะ ไปซื้อเนื้อละ เนื้อทีนี้นะคะ ก็มีทั้งเนื้อแพะเนื้อแกะแล้วก็เนื้อวัวเลยจ้า ราคาเนื้อวัวนะคะ กิโลหนึ่งเซบีดีก็ประมาณ270 บาท ตอนนี้เราก็ซื้อเนื้อเสร็จกันเรียบร้อยแล้วจ้า คุณแม่ดีใจมากๆเลยจ้าพี่น้องจ้าจะได้หลบบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าร้อนมากๆเลย ก็ฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า